ดวงราศีมังกร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนธันวาคม มาดูกันนะคะว่าแต่ละช่วงแต่ละเดือน ชาวราศีมังกรจะเจออะไรบ้าง ชีวิตจะเป็นอย่างไร มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จุดเริ่มต้นแห่งพลังใหม่ การวางรากฐานสำคัญ เดือนนี้เป็นช่วงที่พลังงานดาวส่งเสริมเรื่องการเริ่มต้น และความมั่นคงระยะยาว คุณจะมีแรงผลักดันอยากทำอะไรใหม่ๆ ทั้งงานและการเงิน งาน มีงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือได้รับมอบหมายงานสำคัญ ผู้ใหญ่เห็นผลงานมากขึ้น มีแนวโน้มให้โอกาสบางอย่างที่คุณรอคอย เหมาะกับการเริ่มวางแผนเป้าหมายระยะยาว เช่น เปิดธุรกิจเล็กๆ หรือเริ่มทำงานเสริม การเงิน รายได้มีเข้ามาต่อเนื่อง ระวังค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่เกี่ยวกับครอบครัว หรือซ่อมบ้าน เดือนนี้เหมาะกับการเก็บเงินมากกว่าการลงทุนเสี่ยง ความรัก มีพลังแห่งการเริ่มต้นใหม่ คนโสดมีคนเข้ามาแบบไม่คาดคิด คนมีคู่รักช่วยเหลือและ support กันดี แต่ต้องระวังอารมณ์ล้าเพราะงานเยอะ สุขภาพ ระวังการพักผ่อนไม่พอ ปวดหัว เครียดง่าย ควรออกกำลังกายตอนเช้าให้ร่างกายสดชื่น โชคลาภ ลาภเล็กๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจากผู้ใหญ่ในบ้าน ไม่เด่นมาก แต่ไม่ขาด คำแนะนำ เริ่มปีอย่างช้าๆ แต่มั่นคง ทำทีละเรื่องแล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ดีมากในกลางปี กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดือนแห่งการตัดสินใจ การเปลี่ยนแปลง เดือนนี้เป็นจังหวะของการเลือกและการเปลี่ยนแปลง ทั้งเรื่องงานและความสัมพันธ์ งาน มีเกณฑ์โยกย้าย เปลี่ยนหัวหน้า หรือรับภาระงานเพิ่ม อาจต้องตัดสินใจบางอย่างที่สำคัญต่ออนาคต เหมาะกับการปรับระบบงาน หรือแก้ปัญหาที่ค้างมานาน การเงิน มีเงินก้อนหรือรายได้พิเศษ แต่ก็มาพร้อมรายจ่ายสำคัญ ระวังการถูกชวนลงทุนที่ดูดีเกินจริง เหมาะกับการจัดงบประมาณใหม่ ความรัก คู่รักมีโอกาสเข้าใจผิดจากเรื่องเล็กๆ คนโสดมีคนเข้ามาแบบลองใจ ต้องค่อยๆดู ไม่ควรรีบตัดสิน สุขภาพ ระวังระบบย่อยอาหาร ปวดท้อง ท้องอืด งดกินเผ็ดหรือกินดึก โชคลาภ ลาภจากการเดินทางหรือสถานที่ไกลบ้าน ฟังเสียงลางสังหรณ์เดือนนี้แม่นมาก คำแนะนำ อย่ารีบ อย่าใช้อารมณ์ ความเย็นจะพาคุณผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างสวยงาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดาวงานพุ่งแรงที่สุดในรอบหลายเดือน เดือนนี้เป็นเดือนไฮไลท์ด้านงานของราศีมังกร ความสามารถโดดเด่นแบบคนรอบข้างยังต้องยอมรับ งานมีเกณฑ์เลื่อนตำแหน่ง ได้โปรเจกต์สำคัญ ผู้ใหญ่ให้ความเมตตาและเปิดโอกาสใหม่ เหมาะกับการโชว์ผลงาน การเจรจา หรือเปิดตัวอะไรใหม่ๆ การเงิน รายได้เพิ่มขึ้นชัดเจน อาจได้เงินก้อนหรือค่าตอบแทนพิเศษ แต่ต้องระวังรายจ่ายเรื่องสุขภาพหรือพาหนะ ความรักเริ่มอบอุ่นและราบรื่นกว่าที่ผ่านมา คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่เข้ามาแบบถูกใจตั้งแต่ครั้งแรก ความสัมพันธ์ที่เริ่มในเดือนนี้มีโอกาสพัฒนาไกล สุขภาพ ระบบหลังไหล่ หรือกล้ามเนื้อตึงเพราะทำงานหนัก ควรหาเวลานวดหรือยืดกล้ามเนื้อ โชคลาภ เด่นในเรื่องตัวเลขที่เกี่ยวกับวันเกิดหรือบ้านเลขที่ โชคมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ คำแนะนำกล้าที่จะโชว์ความสามารถ เพราะนี่คือเดือนของคุณอย่างแท้จริง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดือนแห่งการพัก ปรับสมดุล ฟื้นฟูชีวิต หลังจากเดินเครื่องหนักมาหลายเดือน ดาวพักทำให้คุณรู้สึกสบายขึ้น งาน งานผ่อนลงเล็กน้อย ได้เคลียร์งานค้าง หรือจัดโต๊ะทำงาน เหมาะกับการวางแผนใหม่ เตรียมโปรเจกต์ใหญ่ในกลางปี การเงิน รายได้ดีขึ้น เหมาะกับการเก็บออมและจัดระเบียบทางการเงินใหม่ รายจ่ายส่วนใหญ่เป็นเรื่องครอบครัว การเดินทาง หรือซ่อมแซมบ้าน ความรัก เดือนนี้อบอุ่นเป็นพิเศษ คู่รักเข้าใจกันมากขึ้น ได้ใช้เวลาร่วมกัน โสดมีโอกาสเจอคนต่างถิ่นต่างที่มา สุขภาพ อารมณ์ดีขึ้น สดใส แต่ระวังภูมิแพ้หรือปัญหาผิวเล็กๆ โชคลาภ ลาภจากสิ่งเก่า ของมือสอง ของเก็บ โชคมาช่วงเช้าๆ คำแนะนำ เดือนนี้ให้พักใจและตั้งต้นอย่างสงบ เพื่อก้าวใหญ่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดือนแห่งโอกาสใหญ่ การเริ่มต้นระดับสำคัญ จังหวะเดือนนี้ดีมาก เหมาะแก่การคว้าโอกาสทันทีที่เข้ามา งาน มีงานใหญ่ โปรเจกต์ใหม่ ลูกค้ารายสำคัญ บางคนได้เริ่มธุรกิจของตัวเอง งานที่เริ่มในเดือนนี้จะเติบโตดีเป็นพิเศษ การเงินมีเกณฑ์ได้เงินก้อนหรือโบนัส รายได้เพิ่มขึ้นจากงานพิเศษ แต่ต้องระวังรายจ่ายฟุ่มเฟือยเพราะอยากให้รางวัลตัวเอง ความรักเสน่ห์แรงมาก คนเข้าหาเยอะ คนมีคู่ความสัมพันธ์หวาน มีเกณฑ์ไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกัน ความคาดหวังสูงอาจทำให้มีงอนแงนเล็กน้อย สุขภาพ แข็งแรงดี อาจเหนื่อยเพราะเดินทางเยอะ โชคลาภมีโอกาสได้โชคจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ โชคเล็กๆ แต่หลายครั้ง คำแนะนำ อย่าปล่อยโอกาส หลายอย่างจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จใหญ่ในปลายปี มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดือนแห่งความมั่นคง การวางระบบใหม่ เดือนนี้เป็นช่วงทุกอย่างนิ่ง มั่นคง และคลี่คลาย งาน งานราบรื่นไม่มีปัญหา เหมาะกับการพัฒนาทักษะใหม่ๆ อาจได้ร่วมงานกับทีมใหม่ที่เข้ากันดี การเงิน รายได้มั่นคงขึ้น มีโอกาสได้เงินจากงานเสริม ใช้เงินกับบ้าน รถ สุขภาพ ความรัก คนโสดมีเกณฑ์เริ่มคุยแบบจริงจัง คนมีคู่ ความสัมพันธ์นิ่ง สบายใจ ไม่ทะเลาะ สุขภาพ แข็งแรงขึ้น ระวังระบบกระดูกเล็กน้อย โชคลาภ เด่นเรื่องโชคจากคนรักหรือเพื่อนสนิท คำแนะนำ ดูแลพื้นฐานชีวิตให้ดี เพราะครึ่งปีหลังจะมีเรื่องใหญ่ให้ลุย กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดือนสุดโดดเด่นแห่งปี ความสำเร็จสูงมาก นี่คือหนึ่งในเดือนที่ดีที่สุดของปี งาน ผงกเด่นจับงานอะไรก็สำเร็จ มีโอกาสได้ขึ้นตำแหน่ง หรือได้รับคำชื่นชม เหมาะกับการนำเสนอหรือออกงานใหญ่ การเงิน รายได้พุ่ง มีโชคแบบฟลุกๆ ได้รับของมีค่าของขวัญหรือเงินจากผู้ใหญ่ ความรัก คู่รักความสัมพันธ์มั่นคง คนโสดเจอคนที่ใช่จากงานหรือสังคมใหม่ๆ สุขภาพ แข็งแรง ระวังปวดหลังเพราะนั่งทำงานเยอะ โชคลาภ เด่นมากโดยเฉพาะจากตัวเลขเก่าๆ มีเกณฑ์ได้เงินก้อน คำแนะนำ ลุยให้สุด เพราะนี่คือเดือนที่ดวงเปิดเต็มที่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พลังเริ่มต้นใหม่ ความฝันเริ่มเป็นจริง เดือนนี้ส่งเสริมเรื่องสร้างสิ่งใหม่ๆในชีวิต งานมีเกณฑ์เปลี่ยนงานหรือเริ่มธุรกิจ ได้แรงบันดาลใจใหม่ โครงการใหม่กำเนิดขึ้น ได้เพื่อนร่วมงานดี การเงิน รายได้ดี แต่ระวังลงทุนที่เกินตัว เหมาะกับการลงทุนเล็กๆ ไม่ใช่ก้อนใหญ่ ความรัก คู่รักให้กำลังใจดีมาก คนโสดได้พบคนที่นิสัยตรงกันมาก สุขภาพ ระวังไมเกรนหรือความเครียดสะสม โชคลาภ มีลาภจากการเดินทางไกล คำแนะนำค่อยๆขยับไม่ต้องรีบ กลางปีนี้คือช่วงเริ่มต้นที่ดีมาก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดือนทดสอบจิตใจ ระวังอารมณ์และคำพูด งาน งานเยอะจนล้นมือ มีเกณฑ์ผิดพลาดจากความรีบ ต้องระวังการปะทะกับเพื่อนร่วมงาน การเงิน รายจ่ายเยอะโดยเฉพาะเรื่องบ้าน ระวังถูกยืมเงินแล้วไม่ได้คืน ยังมีรายได้ปกติแต่ต้องบริหารดีๆ ความรัก
กดดูคลิปเต็มได้เลยที่ลิงก์คลิปเต็มข้างล่างนี้นะคะ
มีปัญหาเรื่องความเข้าใจ
ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ
คนโสดเจอคนเข้ามา
เพื่อจะได้ไม่พลาดการพยากรณ์ดวงดีๆ แบบนี้ ขอให้ทุกคนดวงดี เงินทองไหลมาเทมา โชคเข้าข้างทุกวันค่ะ